วันนี้อาจารย์ก็จะมาเพิ่มเติมเรื่องการใช้สติและปัญญา EP นี้เป็นการสอนให้ มีปัญญา อาจารย์ก็จะเริ่มแนะวิธีการเล็งเห็นตัวเอง เล็งเห็น ความคิด เล็งเห็นการปรุงแต่ง เล็งเห็นความรู้สึกนึกคิดของตัวเองมากขึ้น เพื่อไม่ให้เราหลงตัวเอง และเพื่อให้เรารู้ทันตัวเอง การรู้ทันตัวเอง มันคือการไม่หลง ไม่หลงรู้ ไม่หลงรู้ ไม่หลงเพลินไปกับสิ่งที่ตัวเองรู้ ไม่หลงเพลินไปกับสิ่งที่ตัวเองคิด ไม่หลงเพลินไปกับสิ่งที่ตัวเองเข้าใจ ตอนนี้เราฝึกมองตัวเองนะ มองตัวเอง มองยังไง ไม่ใช่มองกาย มองความรู้สึก มองความคิด มองอารมณ์ ดูซิ มองอยู่หรือเปล่า มองหรือคิด คิดหรือดู ดูหรือรู้ ถ้ารู้จะไม่หลง ถ้าคิดหลง ถ้าคิดเรียกว่าหลง หลงคิด อย่าเพิ่งคิด ดูก่อน ดูอารมณ์ตัวเองก่อน หัดดู อย่ามัวไปเสียเวลาอะไร ให้เอาเวลาทั้งหมดมาดูจิตดูใจของตัวเอง มาเฝ้ารู้ดูใจของตัวเอง มาชำเลืองรู้ดูใจของตัวเอง ชำเลือง ชำเลืองเข้าไป แล้วดูลงไป ดูลงไป ดูก่อน อย่าคิดตามให้ดู ดูตามลงไป ดูหรือคิดตาม เห็นตัวเองไหม เห็นตัวเองคิดไหม ให้เห็นอาการของตัวเอง ให้ดูอาการของตัวเอง เราฝึกให้เราเห็นมันสักที เลิกหลงตัวเอง เลิกเข้าใจผิดๆ ให้ดูตัวเอง จริงๆจังๆ จับผิดตัวเองก่อน อย่าเพิ่งคิด จับผิดตัวเองก่อน ชำเลืองดูซิ นั่นเราฟังอยู่นะนั่นน่ะ เห็นไหม เห็นผู้ที่กำลังฟังไหม เห็นผู้เอ๊ะไหม ผู้เอ๊ะ ผู้อะ ดูมันสิ ดูมันจริงหรือเปล่า ดูหรือว่าคิด จับผิดตัวเองสังเกตตัวเองก่อน ดูอารมณ์ตัวเองดีๆมองเข้าไป มองเข้าไปให้เราเป็นผู้รู้รู้ตาม ผู้รู้จะไม่หลงผู้หลงจะไม่รู้ ถ้าผู้หลงก็คือผู้ลืมรู้เพราะมัวแต่หลงไปคิด หลงปรุง หลงแต่ง เลย ไม่เห็นอารมณ์ตัวเองเลยไม่รู้ไงมัวแต่หลง ขณะที่เราฟัง เราเผลอคิดตาม ขณะที่เราคิดตามเราลืมรู้ เราหลงไปเลย รู้ไม่ทัน ดูซิเรารู้ทันมันไหมเรารู้ทันตัวเองไหม ให้มองดูตัวเองก่อน อย่าปล่อยตัวเองเพลินไป ไม่ต้องคิดตาม สังเกตดู อย่าปฏิเสธความจริงคิดก็คือคิดให้รู้ว่าตัวเองคิด ความจริงมันเป็นเช่นนี้ยอมรับความจริงก่อนอย่าขี้อวด อย่าถือดีอย่าถือตนอย่าถือตัว มองกลับเข้ามาให้เห็นอารมณ์ตัวเองก่อน ให้เห็นความไม่ดีของตัวเองก่อน ดูซิตอนนี้จิตเราเป็นยังไงยอมรับความจริงก่อนยอมรับก่อน ดูตัวเองก่อนกลับเข้ามามองอารมณ์มาพิจารณาอารมณ์ก่อน มาสังเกตอารมณ์เรียกว่ามารู้อารมณ์ก่อน เห็นไหมว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เรา ปกปิดไว้ไม่ให้ใครรู้ นั่นแหละเรียกว่าความถือดีเราความอวดดี ความไม่ดีของเราที่มันซ่อนอยู่ ความอวดดีของเราความถือดีของเรา เราปกปิดมันไว้ ความเป็นตัวตนของเรานั่นแหละเราปกปิดมันไว้ไม่ให้ใครรู้ ดูตามมันไปเรื่อยๆดูตัวเองคิด เห็นตัวเองในมุม ที่ไม่มีใครเห็นสิ ดูตัวเอง ตัวเองที่ซ่อนอยู่ในมุมมืดตัวเราที่ซ่อนอยู่ในมุมมืดอะมองมันไปมองลึกลงไป มันมีตัวที่เราปิดบังคนอื่นไว้อยู่ มันมีความ ไม่ดีซ่อนอยู่มันมีอีโก้ซ่อนอยู่ เราปกปิดมันไว้ไม่ให้ใครรู้ดูเข้าไปดูเข้าไปที่ความรู้สึกลึกๆของเรา เรามีบางสิ่งบางอย่างที่ปกปิดมันไว้อาจารย์ให้เราดูทำหน้าที่ดูตัวเองนะว่าเรามีสิ่งนี้อยู่ให้ยอมรับตัวเองว่าเรามีสิ่งนี้จริงๆ ให้ยอมรับแบบนี้ ขณะที่เราฟังเราก็คิดตาม เห็นตัวเองไหม มองตัวเอง รู้ ดู หรือคิด หรือมอง หรือสังเกต เห็นอาการสังเกตของตัวเองไหม เห็นอาการที่ตัวเองคิด เห็นอาการที่ตัวเองปรุงแต่งตามไหม ดูซิว่าเราเผลอไปคิดหรือเปล่า เราเผลอปรุงตามอาจารย์เนี่ย เราเห็นตัวเองไหม สังเกตดูก่อน สังเกตดูดีๆ อย่าคิดตามสิ ให้สังเกต อย่าเชื่อตัวเอง อย่าโดนตัวเองหลอก อย่าโดนความคิดหลอก เวลาที่เราโดนกระทบให้สังเกตใจตัวเองเรารู้สึกยังไง รู้สึกยังไง มองลงไปก่อน มามองความรู้สึกตัวเองก่อน กลับมามองความรู้สึกตัวเองก่อน ให้ดูดีๆ ดูผลของการกระทำของตัวเอง ก็คือดูอารมณ์ของตัวเองนั่นแหละ ดูอารมณ์ของตัวเอง มองมันให้จริงๆจังๆก่อน อย่าเพิ่งตัดสินอะไรทั้งนั้น อย่าเพิ่งคิด เวลาที่เราโดนกระทบเรามีความรู้สึก พอใจหรือไม่พอใจ วิ่งไปมองตัวอารมณ์ก่อน มองลงไปก่อน มองกลับเข้ามาที่ตัวเรานี่แหละ อารมณ์มันอยู่ในตัวเรานี่แหละ มันไม่ได้อยู่ที่ความคิด ไม่ต้องไปคิด กลับมามองที่ตัวอารมณ์ เห็นตัวเองไหม เห็นอารมณ์ตัวเองไหม มันมีความรู้สึกยังไงอารมณ์เนี่ย ดูที่เนื้ออารมณ์ก่อน ตัวเนื้ออารมณ์น่ะ ดูก่อน ดูแล้วยอมรับความจริงว่าเรารู้สึกยังไง เรารู้สึกอะไรอยู่ ดูมันลงไปแล้วก็ยอมรับ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้จริงๆ ยอมรับแบบนี้ เราฝึกจับผิดตัวเองก่อน ดูตัวเอง อย่าปฏิเสธความจริง ความจริงปฏิเสธไม่ได้ ปฏิเสธคือการปกปิด การปกปิดนั่นแหละ การปกปิดนั่นแหละ คือการปฏิเสธความจริง ชำเลืองก่อน ชำเลืองดูซิ ฟังอยู่นั่นแหละให้ชำเลือง ชำเลืองก่อน แล้วค่อยฟัง ดูอารมณ์ของตัวเอง ดูลงไปที่จิตของตัวเอง ดูไปที่ใจของตัวเอง อาการเป็นยังไง ดูลงไป มองสิ่งที่เกิดขึ้นก่อน ดูใจตัวเองก่อน ดูอารมณ์ตัวเองก่อน อย่าเผลอหลงคิดตาม ดูก่อน เห็นอารมณ์ของตัวเองไหม มันเป็นยังไง อารมณ์ของเรามันเป็นยังไง มันมีอาการยังไง ดูไปที่อาการ ดูไปที่อาการ มองลงไปที่อาการ มองลงไปที่อาการ สังเกตดูอาการ อาการส่วนใหญ่มันเป็นยังไง เราหลงอาการอยู่ไหมตอนเนี้ย เห็นไหมว่าเราหลงดูอาการ แล้วเราหลงอาการหรือเปล่า หลงดูแล้วหลงมันหรือเปล่า หลงดูน่ะได้ แต่อย่าหลงอาการ เรียกว่าหลงความรู้สึก หลงความรู้สึกก็คือหลงอารมณ์นั่นแหละ ตอนนี้เราเป็นผู้รู้หรือว่าเป็นผู้ดู ผู้รู้หรือผู้ดู ผู้รู้หรือผู้ดู คิดตามทำไมล่ะ รู้ก็ไม่ต้องคิดตามไง เลิกหลง เลิกหลงอาการ ให้ดูการกระทำของตัวเอง เห็นการกระทำของตัวเองไหม ที่กำลังดูอยู่ กำลังคิดตามอยู่ ดูอารมณ์ตัวเองบ่อยๆ เห็นอาการของตัวเองไหม มันแปรปรวน เดี๋ยวอย่างนั้น เดี๋ยวอย่างนี้ เดี๋ยวอย่างนี้ เดี๋ยวอย่างนั้น อย่าเพิ่งคิด ให้ดูลงไปก่อน ชำเลืองสิ ฟังอยู่นั่นแหละไม่ยอมชำเลือง ชำเลืองลงไปดูที่ใจของตัวเอง เวลาที่เราโดนกระทบหรืออะไรที่ไม่พอใจเนี่ย อาการของเราเป็นยังไง ดูอาการก่อน ดูที่อาการ มองลงไปที่อาการ เห็นอาการไหม ดูลงไปสิ เห็นอาการไหม รู้ทันไหม คิดหรือรู้ ตามทันไหมเนี่ย เห็นไหม เห็นอาการไหม นั่นแหละอาการที่เกิดขึ้นขณะหนึ่งขณะหนึ่งเนี่ย เรียกว่าฝึกดูความจริง ความจริงที่ปรากฏอยู่ ความจริงที่ผุดขึ้นมาให้เราดูอยู่ นั่นแหละดูอาการ ไม่ใช่ฟังอย่างเดียว ดูอาการ ให้ดูตัวเองเนี่ย คือให้ดูอาการของตัวเอง อาการเป็นยังไง ความรู้สึกเป็นยังไง เห็นใจตัวเองไหม เห็นใจตัวเองไหม ดูไปตามอาการที่มันเกิด อย่าปฏิเสธอาการ ดูอาการแล้วอย่าปฏิเสธอาการ มันรู้สึกยังไง ให้ยอมรับความจริงว่า อ๋อ อ๋อ รู้แล้วมันเป็นอย่างนี้ อ๋อ รู้แล้วมันรู้สึกอย่างนี้ อย่าหลงลืมตัว อย่าลืมรู้สึกตัว อย่าลืมดูอาการของตัว อย่ามัวคิด ยิ่งคิดยิ่งลืมรู้ตัว อย่ามัวเผลอ อย่าหลงเชื่ออาการ ห้ามเชื่ออาการ ให้ดูอาการ ไม่ได้ให้เชื่ออาการ ให้ดูอาการ ดูอาการก่อน อย่าหลงเชื่ออาการ ดูสิ เห็นอาการของตัวเองไหม เห็นความเผลอของตัวเองไหมที่เผลอดู อย่าหลงอาการ รู้หรือหลง หลงเข้าไปหรือรู้ หลงเข้าไปดูหรือว่ารู้ รู้ว่าหลงหรือว่าหลงเข้าไปในรู้แล้ว สังเกตสังเกตสังเกตก่อน เราหลงอาการของตัวเองไหมลองชำเลืองก่อนชำเลืองดูก่อน ชำเลืองเข้าไปดูเลยชำเลืองเข้าไปดู มันรู้หรือว่ามันหลง ตอนนี้มันรู้หรือมันหลงแต่ที่แน่ๆเราหลงคิดตามแล้วเรียบร้อย ให้สังเกตดูว่าเราเผลอไปหรือเปล่าเราหลงตามฟังไปหรือเปล่าเราฟังแล้วเราเผลอคิดตามไปหรือเปล่าเราเพลินไปหรือเปล่าให้เราหัดเป็นผู้รู้ และผู้ดูอาการที่มันเกิด ชำเลืองชำเลือง รู้นะไม่ใช่หลงคอยสังเกตตัวเองอยู่เรื่อยๆสังเกตอารมณ์ เป็นผู้รู้ทันอารมณ์ก็คือเป็นผู้รู้รู้ทันอาการ รู้นะไม่ใช่เผลอ รู้หรือเผลอ จับผิดตัวเองก่อนมองเข้าไปที่อารมณ์มองเข้าไปที่อาการเห็นอาการของตัวเองไหม เวลาที่เราฟังอยู่เราเพลินไปนะเห็นไหม ดูสิดูลงไปที่จิตใจดูลงไปที่ตัวอารมณ์ นี่เป็นวิธีการฝึก เราฝึกแบบผู้ไม่เพลินไปในอารมณ์ ไม่ใช่ผู้หลงรู้แต่ต้องเป็นผู้ที่รู้แบบไม่หลง เรารู้แบบไม่หลงหรือว่าเราหลงรู้ลองสังเกตดูตัวเองสิ สังเกตลงไปที่ใจสังเกตลงไปที่ตัวอารมณ์ สังเกตดูดีๆดูลึกๆ อย่าลืมรู้ตัว อย่าเผลอคิดตาม อย่าปรุง ให้รู้ ไม่ได้ให้ปรุงแต่งให้รู้ ธาตุรู้เราเข้าไปรู้ ธาตุรู้เราเข้าไปรู้เราเห็นผู้ดูอยู่เห็นไหม ผู้คิดตามเราเห็นไหม เราเป็นผู้รู้หรือผู้คิดตอนเนี้ย ฮะ เราเป็นผู้รู้หรือผู้คิด หรือว่าผู้หลงคิด รู้คิดหรือว่าหลงคิด ลองสังเกตตัวเองดูก่อน สังเกตไปที่อาการ สังเกตไปที่ใจหัดดูจิตดูใจของตัวเองก่อน เรามาฝึกตามอะไรรู้ไหมฝึกตามสภาพ ที่มันเกิดขึ้นจริงๆอันนี้เรียกว่าลงสนามจริง การสังเกตตัวเองให้เห็นใจตัวเองให้เห็นความรู้สึกให้เห็นความนึกคิดของตัวเองให้เห็นอาการความรู้สึกของตัวเอง และสังเกตว่ามันรู้หรือมันหลง อันนี้เรียกว่าลงสนามปฏิบัติจริง ไม่ใช่การไปนั่งอ่าน เพราะการไปนั่งอ่าน คือการสร้างความเป็นอัตตาตัวตน เข้าใจว่าตนรู้ เลยมัวแต่อ่านเลยไม่รู้ แต่รู้จริงๆ คือรู้ที่อาจารย์สอนนี่แหละ รู้ตามสภาพที่มันเป็นจริง ขณะนี้เราฟังอยู่เราก็รู้ว่าเราฟัง เราคิดตามเนี่ย เราเห็นไหม ดูเข้าไปเนี่ยก็เห็นว่าตัวเองคิดตาม เราเผลอปรุงตาม ก็เราก็รู้ว่าเนี่ยเราเผลอปรุงตาม เราฟังอยู่เราก็รู้ว่าเราฟัง เราคิดตามเราก็รู้ว่าเราคิดตาม เราหลงคิด เรารู้ตัวไหม เราเผลอเพลินไปกับความคิดเลยเนี่ย เผลอคิดตามอยู่เนี่ย ให้ดูเข้าไปที่ตัวอาการ เนี่ย สิ่งที่อาจารย์ให้พวกเราฝึกเนี่ย คือการหันกลับเข้ามามองดูตัวเอง ตอกย้ำตอกย้ำตอกย้ำลงไป เพื่อให้มันคุ้นชิน เพื่อให้จิตมันคุ้นชิน เพื่อให้ความเคยชินมันเกิดขึ้นให้ได้ ให้เราเกิดความเคยชินในการฝึกในการปฏิบัติในการทดลองของจริง ไม่ใช่ผู้อ่าน เพราะผู้อ่านคือผู้หลงเชื่อสิ่งที่ตัวเองอ่านมาแล้วเรียบร้อย โดนกิเลสและอัตตาตัวตนเข้าครอบงำสำหรับพวกที่ปฏิบัติธรรมแบบอ่าน เพราะพวกที่อ่านคือพวกไปหลงเชื่อในคำพูดของผู้ที่สื่อออกมา การอ่านที่เราอ่านกันมานะอย่าลืมนะ พระพุทธเจ้าไม่ได้เขียนตำราเอง มันถูกถ่ายทอดต่อๆกันมา มันผิดเพี้ยนไปเยอะ เพราะฉะนั้น อะไรที่เราฟังมาอ่านมาอย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเป็นพวกบ้า คนที่อ่านและฟังมาและเชื่อเลยคือคนบ้า คนบ้ามันหลงเชื่อเลย มันไม่วิเคราะห์ มันไม่ไตร่ตรอง มันไม่รู้ด้วยว่าตัวเองเชื่อ ถ้ามันรู้ว่าตัวเองเชื่อ มันก็ไม่บ้าไง ก็เพราะมันบ้า มันบ้าเพราะหลงเชื่อ โดยไร้หลักของเหตุและผล แต่มันไม่เชื่อว่าสิ่งที่ตัวเองเชื่อนั้น มันไม่ถูกต้อง เพราะเรายังไม่ได้ลงสนามแข่ง เรายังไม่ได้ลงสนามจริงๆ สนามจริงๆ คือสิ่งที่อาจารย์สอน เรามาฝึกตัว เรามาฝึกตน เรามาสร้างตัวเองให้เราเป็นพระ พระที่แท้จริงคือพระโสดาบันขึ้นไปถึงเรียกว่าพระ รู้ตามไปสภาพที่มันเป็นจริง รู้ตามความจริงที่มันเกิด อย่าเผลอเพลินไปกับความคิด เราฝึก ตัวเอง อย่าลืมตัวสิ อย่าหลง อย่าหลงคิดอย่าหลงปรุงอย่าหลงแต่ง เราต้องมีสติรู้ตัวตลอดเวลา ฝึกดูจิตดูใจของตัวเอง สิ่งที่อาจารย์พูดให้เรารู้ตามไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์อะไรทั้งนั้น สิ่งที่อาจารย์สอนคือความจริงเราสร้างตัวเองให้เป็นพระ เป็นพระด้วยตัวเองไม่ต้องไปหากราบหาไหว้วิงวอนอะไรของใครทั้งนั้นเนี่ย เรามาฝึกดูจิตดูใจของตัวเองอันนี้เรียกว่าผู้มีปัญญาโดยแท้ ให้รู้ทัน อย่าคิด รู้ทัน ดูอาการที่มันเกิดขึ้นจริงๆขณะฟังอยู่มันคิดอะไรอยู่เห็นตัวเองคิดไหม ดูการทำงานของขันธ์ห้าอย่าเพิ่งคิด ดูก่อน ดูลงไปที่จิตของเราที่อารมณ์ของเรา เนี่ยขณะฟังอยู่คิดตาม มองสิ่งที่มันเกิดขึ้นมองอารมณ์ที่มันกำลังเกิดขึ้น อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของเราที่กำลังเกิดขึ้น หัดให้เราเป็นผู้รู้ผู้ดูก่อน ไม่ใช่เป็นผู้คิด ไอ้ความคิดนั่นเตะทิ้งไปบ้าง อย่าเผลอเพลินอย่าเผลอไปกับความคิดอย่าหลงคิดอย่าหลงตามมันไป ฝึกดูอาการของตัวเองอย่าไปร่วมกับอาการนะให้ดูอาการเฉยๆชำเลืองชำเลืองชำเลืองสังเกตสังเกต มันสังเกตมันชำเลือง มันรู้หรือว่ามันหลงตอนเนี้ย รู้ไหม รู้ว่าตัวเองคิดไหมรู้ว่าตัวเองฟังไหมหรือว่าหลงไปเพลินไปเลยไม่รู้เลย เราไม่ได้มีหน้าที่หลงนะเรามีหน้าที่ฝึกรู้ ฝึกดู ดูอาการของตัวเอง เป็นผู้ดูอาการ เห็นไหมเวลาที่เราปรุงแต่งผลของอารมณ์เป็นยังไง ผลของการปรุงแต่งเป็นยังไง ผลมันออกมายังไงลองสังเกตดูลองรู้ดู ลองรู้ลงไปอ่ะ มันเกิดอาการยังไงความรู้สึกเป็นยังไง มีความชอบปนอยู่ไหม มีความไม่ชอบปนอยู่ไหมปนอยู่กับอารมณ์น่ะมีไหม มีความเฉยๆปนอยู่ไหม อารมณ์อะไรดูลงไปก่อนสังเกตลงไปก่อน มองกลับเข้ามาที่ตัวอารมณ์ดูความรู้สึกตัวเองก่อน มันมีความชอบและไม่ชอบหรือยังไง หรืออะไรยังไงดูลงไปก่อน ดูลงไปที่ความจริงที่มันเกิดขึ้นขณะปัจจุบัน ขณะที่มันเกิดดูลงไปอย่าเผลอเพลินไปกับความคิดให้ดูให้รู้ตามไม่ใช่คิดตาม ฝึกดูฝึกรู้ให้อยู่กับความจริงให้ได้ เราต้องฝึกอยู่กับความจริงในโลกใบนี้ มีแต่คนที่ไม่ได้ฝึกจิตฝึกใจ แต่เราเป็นผู้ฝึกจิตฝึกใจเราต้องรู้ทันอารมณ์และต้องให้ไวด้วย อย่าชักช้า สังเกตอารมณ์ก็คือการดูพฤติกรรมของตัวเอง รู้ตาม เห็นไหมธาตุรู้มันทำงาน รู้หรือคิด คิดหรือเพลิน เพลินไปกับความคิด เห็นไหม เห็นตัวเองคิดไหม เห็นตัวเองเพลินไหม เห็นตัวเองเผลอไหม รู้ทันมันก่อน รู้ทันก่อน อย่าเพิ่งเผลอ อย่าเพิ่งเพลิน อย่าเพิ่งคิด ชำเลืองรู้ดูใจของตัวเอง ดูความคิดของตัวเอง เพื่อให้มันคุ้นชินให้ได้ เฝ้ามองใจของตัวเอง อย่าเผลออย่าหลงตัวเองด้วย ดูตัวเองดีๆ มองเข้าไป มองให้ชัด ให้เห็นตัวเองให้ชัดก่อน รู้ตามหรือคิดตาม รู้หรือคิด ชำเลืองไปดูก่อน อย่าหลงคิดตาม ให้รู้ ให้รู้อาการ รู้อาการ ก็คือการปลุกธาตุรู้ขึ้นมาให้มันไปรู้อาการนั่นแหละ ให้มันไปรู้อาการ แล้วเดี๋ยวมันจะมีผู้รู้ไปดูผู้รู้อาการ ผู้รู้อาการจะกลายเป็นผู้ถูกรู้ ถ้าเราฝึกบ่อยๆ เราฝึกดูอาการของตัวเอง แล้วมันจะมีผู้รู้ที่ตื่นขึ้นมารู้อาการ ผู้รู้ที่ตื่นขึ้นมา มองผู้รู้อาการ ผู้รู้อาการจะกลายเป็นผู้ถูกรู้ ตอนนี้เราเป็นผู้รู้หรือผู้ถูกรู้ ชำเลืองรู้ดูก่อน ผู้รู้หรือผู้ถูกรู้ ดูสิ มันยังไง ผู้รู้หรือผู้ถูกรู้ อย่าเผลอตาม ให้รู้ ไม่ได้ให้คิด ให้รู้ ตอนนี้เรารู้หรือว่าเราถูกรู้ สังเกตดูใจของตัวเองก่อน เห็นตัวเองไหม มองดูตัวเองก่อน เห็นตัวเองคิดไหม เห็นตัวเองหรือเปล่า เห็นตัวเองปรุงแต่งตามไหม ตอนนี้เราเผลอหรือว่าเราหลง เราเผลอไปกับความคิดหรือว่าเราหลงคิด เราลืมรู้ตัวหรือเปล่า เราลืมชำเลืองสังเกตตัวเองหรือเปล่า มันรู้หรือว่ามันหลง หรือว่ามันหลงรู้ ขณะที่มันรู้มันจะไม่หลง ขณะที่มันหลงมันจะไม่รู้ ไม่ว่าจะเป็นผู้รู้หรือผู้ถูกรู้ ล้วนเป็นปัญญาทั้งหมด มันจะเป็นผู้รู้หรือผู้ถูกรู้ก็ได้ ฝึกให้เก่ง ฝึกให้ชำนาญ ตอกย้ำลงไป ซ้ำลงไป อย่าไปเสียเวลาอย่างอื่น เอาเวลามาดูตัวเองดีกว่า ฝึกรู้ ฝึกดู ไม่ว่าจะเป็นผู้รู้ หรือผู้ถูกรู้ ล้วนเป็นผู้ไม่หลง เราฝึกเป็นผู้ไม่หลง อย่าหลงลืมการรู้ตัว อย่าลืมรู้ว่าตัวเองคิด อย่าลืมรู้ว่าตัวเองปรุง อย่าลืมรู้ว่าตัวเองหลงเพลิน ชำเลืองรู้และสังเกตตัวเอง อย่าเผลอเพลิน ดูอารมณ์ตัวเอง อย่าหลงเข้าไปในอารมณ์ หลงเข้าไปในอารมณ์หรือเปล่า เราไม่ได้ฝึกหลงนะ เราฝึกรู้ ฝึกรู้ ไม่ใช่ฝึกหลง อย่าเผลอเพลิน เราไม่ได้มีหน้าที่เผลอ เรามีหน้าที่รู้ รู้ตามสภาพที่มันเป็นจริง รู้ตามอาการที่มันเกิดขึ้นจริงๆ ขณะนี้เรารู้สึกอะไร อารมณ์เราเป็นยังไง เราหลงเข้าไปในเนื้ออารมณ์หรือเปล่า เราหลงเชื่ออารมณ์หรือเปล่า เราหลงเชื่อความคิดหรือเปล่า เราคิดตามเราก็ยังไม่รู้ตัว เราเผลอเพลินไปกับอารมณ์เราก็ยังไม่รู้ตัว เราฝึกดูตัวเองสิ ฝึกดูให้มันรู้ให้มันทัน เราจะได้ไม่เป็นผู้หลง เฝ้าดูผู้ที่มันรู้ เฝ้าดูผู้ที่มันคิด เฝ้าดูผู้ที่มันเผลอ เฝ้าดูผู้ที่มันหลง หลงก็ให้รู้ คิดก็ให้รู้ คิดปุ๊บรู้ปั๊บ หลงปุ๊บรู้ปั๊บ หัดดูตัวเองแบบนี้ คิดปุ๊บ อ้าว รู้ว่าคิด อ้าว หลงไป อ้าว รู้ว่าหลง อย่าหลงคิด อย่าหลงปรุง หลงฟังอยู่ยังไม่รู้ตัวกันเลยเนี่ย ให้เห็นอาการ ดูอาการ มองลงไปที่อาการ เห็นความแปรปรวนของอารมณ์ตัวเองไหม สังเกตดูก่อน อย่าเพิ่งคิดให้สังเกต จับผิดตัวเองก่อน ชำเลืองดูซิ ฟังอยู่นั่นแหละ ไม่ต้องคิดตาม ให้รู้ รู้สิ ดูสิ รู้หรือยัง ทันไหมเนี่ย ทันไหม คิดตามทำไม เห็นไหม เห็นอารมณ์ตัวเองไหม เห็นความคิดตัวเองไหม เห็นอาการของตัวเองไหม ดูอาการของตัวเองก่อน ดูสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นขณะปัจจุบัน เรียกว่าดูอาการ รู้ตามหรือคิดตาม หัดดู หัดรู้ หัดสังเกต หัดชำเลือง จะได้ไม่เป็นผู้ที่หลง ผู้หลงคือผู้รู้ไม่ทัน เรียกว่าผู้หลง ผู้หลงก็คือผู้ไม่รู้ตัว ไม่รู้อารมณ์ ไม่รู้อาการ ไม่ดูอาการ ไม่สังเกตอาการ ไม่ชำเลืองอาการ ไม่ชำเลืองอารมณ์ ไม่ชำเลืองใจตัวเอง ไม่ชำเลืองจิตตัวเอง ไม่มองอารมณ์ตัวเอง ไม่มองจิตตัวเอง ไม่ดูว่าตัวเองคิด ไม่รู้ว่าตัวเองคิด ไม่รู้ว่าตัวเองปรุงแต่ง ไม่รู้อารมณ์ตัวเอง รู้ไม่ทัน เรียกว่าหลง อาการนี้เรียกว่าหลง สภาวะนี้เรียกว่าหลง การหลงคือการไม่รู้นั่นเอง ไม่รู้ตัว ไม่รู้ความคิด ไม่รู้อารมณ์ ไม่รู้การปรุงแต่ง รู้ไม่เท่า รู้ไม่ทัน สภาวะเช่นนี้เรียกว่าหลง เพราะฉะนั้นเราต้องมาฝึกดู ฝึกรู้ ฝึกสังเกต ฝึกชำเลือง ฝึกมองตัวเอง ฝึกดูอารมณ์ตัวเอง ฝึกสังเกตตัวเอง ไม่หลงไปในอาการของตัวเอง ไม่หลงความคิดตัวเอง ไม่หลงการปรุงแต่งของตัวเอง ไม่หลงฟัง ไม่หลงเผลอเพลินไปกับความคิดปรุงแต่ง จะได้ไม่เกิดความหลง สภาวะธรรม ภาษาธรรมเรียกว่าหลง เพราะฉะนั้นเราจะไม่เป็นผู้หลงอีกต่อไป เพราะเราได้มาฝึก ให้รู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเอง ให้รู้อาการของตัวเอง ให้รู้ทันอาการของตัวเอง ให้รู้เท่าทันการปรุงแต่งของตัวเอง เพื่อไม่ให้ตัวเองเป็นผู้หลงนั่นเอง